สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน มาพบกันอีกครั้งใน EP นี้ของเกราะกระแสพระเมืองสยาม สำหรับในเทปนี้ขอนำพระสมเด็จจาก EP ก่อนที่ไม่ได้บรรยายเนื้อหาลงไปในคลิปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในเทปนี้ผมจึงขอนำมาให้ท่านชมและมาพูดคุยกันอีกครั้งส่วนประเด็นที่ว่าแท้หรือไม่แท้นั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละบุคคลแต่ที่ผมอยากให้ชมคือความงามของพระพุทธศิลป์เนื้อหามวลสารและวิวัฒนาการต่างๆซึ่งมวลสารสีต่างๆผมขอเทียบเคียงกับความเชื่อทางตำราโหราศาสตร์เสมือนสีประจำวันตามกำลังดาวนพเคราะห์ซึ่งมวลสารต่างๆที่บรรจุอยู่ในพระสมเด็จนั้นไม่ได้แยกบรรจุทีละองค์แต่มวลสารจะรวมมาทั้งหมดครอบจักรวาลเพราะดวงดาวประจำวันเกิดของเรานั้นจะมีเคลื่อนย้ายหมุนเวียนไปเรื่อยๆหรือที่เรียกว่าทักษาจรดังจะมี 1 นะวันอาทิตย์ 2 วันจันทร์ 3 วันอังคาร 4 วันพุธ 5 วันพฤหัสบดี 6 วันศุกร์ 7 วันเสาร์ 8 พระราหู 9 พระเกศและเมื่อดวงดาวเคลื่อนไปก็จะมีทั้งดีและไม่ดีโดยจะมีบริวารอายุเดชสีมูละอุสาหะมนตรีและกาลกินีซึ่งเราท่านมักจะเคยได้ยินคำพูดเปรียบเปยติดปากยามดวงตกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกซึ่งจะเป็นคำพูดความเชื่อทางตำราโหราศาสตร์ที่พูดต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่นดังนั้นพระสมเด็จในอดีตกาลจึงมีมวลสารสีต่างๆที่ผ่านพิธีกรรมมาบรรจุอยู่และทำพิธีกรรมปลุกเสกอีกครั้งเช่นความเชื่อที่ว่าเมื่อดวงดาวของท่านตกดาวพระราหูครั้นเมื่อเอ่ยถึงพระราหูทุกท่านก็จะคิดว่าดวงไม่ดีแน่ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปแต่ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของดาวอื่นๆที่มีกำลังส่งผลกับดาวประจำตัวของเราด้วยเช่นกันเพราะพระราหูเป็นดวงดาวเสริมส่งกำลังถ้าพระเสาร์อยู่พระราหูก็มาอย่างนี้ก็ให้พูดเข้าใจง่ายแบบภาษาชาวบ้านก็คือจากร้ายธรรมดาก็จะเป็นโหดร้ายดังนั้นจึงมีความเชื่อแต่โบราณมาว่าหากดวงดาวตกพระราหูให้นำแร่สีดำมาพกติดกายไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลนิลสะเก็ดดาวอุกาบาตที่เรียกว่าอุลกมณีที่เป็นเหมือนธาตุสีประจำของพระราหูมาเข้าพิธีปลุกเสกพระคาถาแล้วนำไปพกติดกายเป็นการแก้เคราะห์กรรมผ่อนหนักให้เป็นเบาดังคำบอกเล่าที่เราสืบต่อกันมาว่ามีบุคคลหลายๆท่านที่เดือดร้อนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดแล้วไปขอพึ่งพระบารมีท่านสมเด็จเพราะส่วนมากคนเราถ้าไม่เข้าถึงตาอับเสียจริงก็ยังไม่นึกถึงพระถึงวัดละครับท่านเจ้าประคุณผู้มีจิตเมตตาท่านก็จะมอบพระสมเด็จมาพกติดกายเพื่อแก้ข้อกรรมของบุคคลเหล่านั้นได้ดีตลอดแต่คนเราก็จะมีกรรมเป็นของตนเองทั้งกรรมดีกรรมชั่วหนักเบาต่างๆกันไปถ้าคนที่มีกรรมหนักแล้วแนะนำอย่างไรเขาก็ไม่เชื่อบอกอย่างไรเขาก็ไม่ฟังเสมือนตาที่มืดบอดสนิทยากที่จะชี้แนะเพราะถูกบังตา
กรรมอันเป็นสมบัติแห่งสัตว์โลกทั้งหลาย กายซ้อนซ้ำซากจำเจเป็นวัฏฏะ กรรมอันใดทำแล้ว ไม่เดือดร้อนในภายหลัง กรรมนั้นเป็นกรรมดี เป็นกรรมที่สัพพบุรุษ ชื่นชมยกย่อง กรรมอันใดทำแล้ว เดือดร้อนภายหลัง กรรมนั้นเป็นกรรมชั่ว เป็นของเผ็ดร้อน มีทุกข์มาก กรรมอันใด ไปสู่มรรค นิโรธ ความดับทุกข์ กรรมนั้น เป็นกรรมเนื้อกรรม เอวังก็มี ด้วยประการฉนี้
พระสมเด็จองค์นี้ที่สำคัญคือเสน่ห์ หากเมื่อได้หยิบได้สัมผัสแล้วก็ยากที่จะปฏิเสธชวนหลงไหลยิ่งนัก ผมเองยอมรับนะครับว่าเดิมแรกๆผมเห็นทีไรผมก็จะบอกกับตัวเองเสมอว่าเป็นพระสร้างใหม่ อีกใจหนึ่งก็อยากหยิบมาส่อง ความคิดค้านกันเองในสมอง เพราะทั้งสีสันผิวพรรณเนื้อองค์พระที่เหลืองเรียบเนียนสวยงามเหมือนสีเทียนหรือผิวเปลือกกล้วยหอม พิมพ์ที่ลึกคมชัดทุกรายละเอียดที่งดงามหากสังเกตด้วยตาเปล่าและบอกว่าเป็นพระสร้างใหม่ผมก็ไม่เถียงเลยเพราะผมก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันแต่แล้ววันหนึ่งก็ทนเสน่ห์ที่ดึงดูดไม่ไหวเสียฟอร์มก็ยอมแล้วครับขอลงกล้องสักหน่อยนับตั้งแต่นั้นมาก็เหมือนผู้บ่าวหลงสาวที่หนักกว่าแต่แรกๆผมเองออกตัวก่อนนะครับว่าผมเองมีพระสมเด็จไม่กี่องค์แต่ได้พบเห็นเยอะแท้ไม่แท้ไม่ขอกล่าวซึ่งเนื้อและพิมพ์ของแต่ละองค์นั้นไม่เหมือนกันยกเว้นขอบซุ้มและกรอบกระจกที่คงเป็นเอกลักษณ์ไว้แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้แตกต่างกันเสียสิ้นเชิงเพียงแต่แตกต่างกันตรงรายละเอียดและมวลสารพิเศษที่เพิ่มเติมหรือลดน้อยกันไปบ้างก็เท่านั้นหรือจะเป็นความลึกความตื้นของแม่พิมพ์แต่ละพิมพ์ก็เท่านั้นเองนอกนั้นก็ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามที่ผ่านระยะเวลาจากยุคท่านสมเด็จมาถึงปัจจุบันดังนั้น หากจะชี้ตำหนิตายตัวในพระสมเด็จให้เหมือนเป๊ะทุกองค์นั้นก็คงยากหรือแทบไม่มีเลยก็ว่าได้ขนาดของผมนะครับแค่ช่วงระยะเวลาแค่นี้ยังมีความเปลี่ยนแปลงและคำว่าพระเก่าก็ไม่ได้หมายความว่าพระเก่าจะต้องเลอะเทอะเปื้อนมอมแมมผุกร่อนเหมือนกันทุกองค์ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมหรือแม้แต่วัตถุมวลสารที่ใช้สร้างทำแต่ก็จะมีให้เราเห็นตัวอย่างอย่างพระเครื่องของผมนี่ครับหากวันหน้ามีการเปลี่ยนมือและไม่มีการส่องดูวิวัฒนาการภายในแล้วท่านต้องว่าเป็นพระสร้างใหม่แน่นอนเพราะของผมหลายองค์ทั้งล้างทั้งลงรักปิดทองบางทีก็นำมาล้างออกใหม่อีกทีและคนแบบผมเนี่ยก็ไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวหรอกครับแต่ก็ด้วยความรักและศรัทธานะครับดังนั้นเราต้องดูได้ดูเป็นว่าความเก่าตามอายุกาลเวลาของพระวัตถุมงคลหรือพระสมเด็จนั้นต้องดูอย่างไรเป็นพระเก่าทำเหมือนใหม่หรือเป็นพระสร้างใหม่ที่ทำให้มองเหมือนเก่าเราจะแยกแยะกันได้อย่างไรจากพิมพ์ทรงที่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ดังในภาพนะครับหรือได้พบเจอใครในภาพเมื่อท่านเห็นปั๊บท่านก็จะบอกได้ทันทีเลยว่าเป็นพระสมเด็จแต่จะให้บอกว่าเป็นพระสมเด็จสายวัดไหนนั้นหลายท่านยังไม่รู้เลยว่าจะจับจุดดูตรงไหนก่อนในที่นี้หากเป็นพระสมเด็จสายวัดระฆังโฆสิตารามของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีทั้งในสายของท่านและตั้งแต่รุ่นอาจารย์ของท่านที่สืบทอดต่อๆกันมาก็ดีผมขอใช้คำว่าสายนะครับซึ่งพระสมเด็จนั้นมีการสร้างปลุกเสกหลายสถานที่หลายวาระที่เป็นเอกลักษณ์เลยจริงๆก็จะเป็นในส่วนที่เป็นซุ้มครอบแก้วหรือบ้างก็จะเรียกว่าซุ้มหวายผาซีกซึ่งจะมีทั้งอ้วนผอมเล็กใหญ่แต่ละองค์ไม่เท่ากันแต่การโค้งงอเข้ามุมเข้าโค้งนั้นจะเหมือนเหมือนกันเช่นเดียวกันกับเส้นพิมพ์ของเส้นกรอบกระจกที่จะเหมือนเหมือนกันทุกองค์โดยขอบซุ้มหวายผาซีกนั้นจะชิดและตัดกับกรอบกระจกประมาณครึ่งองค์พระในด้านซ้ายมือส่วนในด้านขวามือขององค์พระนั้นขอบซุ้มหวายผาซีกจะวางในตำแหน่งอย่างองค์นี้ที่ท่านเห็นในส่วนของพระเศียรขององค์พระจะสังเกตเห็นพระกันข้างซ้ายขององค์พระนะครับสำหรับองค์นี้นะครับพิมพ์แบบอื่นอาจไม่มีและไม่เหมือนกันวัตถุมวลสารที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีที่ใช้ผสมสร้างพระสมเด็จนั้นมีเอกลักษณ์โดดเด่นและวิวัฒนาการไม่เหมือนที่อื่นๆไม่ว่าผิวพรรณความแกร่งความงดงามของเนื้อมวลสารเสมือนบุตรที่เริ่มจุติในครรภ์มารดามีสายเส้นเลือดหล่อเลี้ยงทั่วร่างกายจวบจนคลอดออกมาร่างกายได้สัมผัสสภาพแวดล้อมภายนอกถึงผิวพรรณจะหยาบกร้านขึ้นแต่ก็ยังคงมีเส้นเลือดหล่อเลี้ยงอยู่ภายในอย่างเช่นพระสมเด็จองค์นี้ ที่ท่านเห็นจากกล้องขยายกำลังสูงจะเห็นวิวัฒนาการภายในที่เป็นเหมือนสายแร่ทางธรณีวิทยาสีเขียวๆเหมือนมรกตแต่เป็นเส้นทางเดินภายใน ซึ่งบ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้ไม่ได้ผ่านการอบการเผามาและมีอายุการเวลามานานพอสมควรกว่าจะเกิดวิวัฒนาการเช่นนี้ได้แต่พระสมเด็จองค์นี้ผมมองด้วยตาเปล่ายังไงก็เหมือนพระเพิ่งสร้างใหม่อายุก็ไม่กี่สิบปีแต่เมื่อได้ตรวจส่องดูเห็นวิวัฒนาการต่างๆโดยละเอียดแล้วมันค้านกับความคิดเห็นแต่ต้นจากเนื้อที่เก่าจนค่อนข้างใสสายแร่จากวัตถุมวลสารต่างๆที่ใช้สร้างบางชนิดมีการเดินเคลื่อนที่หรือที่เรียกว่าสายของแร่ถ้าท่านเคยเห็นสายของแร่ต่างๆตามธรรมชาติเช่นแร่พวงเงินแร่พวงทองแร่ทองคำหยกพลอยเพชรเหล่านี้เป็นต้นจะมีทางเดินเรียกว่าสายแร่ผ่านชั้นหินต่างๆพระสมเด็จนั้นยิ่งเก่ายิ่งงามแช่น้ำ3 วัน 3 คืนก็ไม่มีปัญหาจึงมีคนพยายามทำเลียนแบบสมเด็จองค์นี้พิมพ์พระพุทธศิลป์คมชัดโดดเด่นพร้อมด้วยมวลสารที่บรรจุผสมร่วมรวมเป็นเนื้อวัตถุสร้างพระแบบพิมพ์ปลายพระเกศองค์นี้ก็จะไม่เหมือนองค์อื่นๆองค์นี้สวยหล่อแต่เข้มและดุดันด้วยบารมีสีของเนื้อแฝงไปด้วยความนุ่มนวลอ่อนระไมแต่มีลำแขนล่ำเป็นรำอกนูนรำตัวหรือพระวรกายอกผายไหล่ผึ่งสมส่วนเยี่ยงสัตบุรุษเห็นพระบาทซ้ายตรงบริเวณเข่าขวารำไรแต่ก็ชัดเจนนะครับฐานหมอนรองรับเป็นพระที่นั่งส่วนฐานโต๊ะขาสิงจะเด่นและเชื่อมต่อกับฐานเขียงบริเวณตรงกลางฐานเขียงจะเป็นแอ่งล่องรำไร smooth กับตัวฐานซึ่งผมเองถ้าดูแล้วก็มองเหมือนพระสมเด็จทั่วๆไปขนาดรูปทรงต่างๆก็เท่าๆกันแต่ก็แปลกใจนะครับว่าทำไมถึงมีความโดดเด่นสะดุดตาและมีเสน่ห์มากแทบอยากจะกลืนกินไปเลยก็ว่าได้อันนี้มันเป็นความรู้สึกหลงเสน่ห์เฉพาะบุคคลอย่างบอกไม่ถูกนะครับเอาละ EP นี้ผมใช้เวลามานานมากเลยเอาไว้ค่อยมาคุยกันใหม่ใน EP ต่อไปมีเรื่องให้เมาท์มอยกันอีกเยอะสำหรับพระสมเด็จของท่านสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีสำหรับวันนี้โชคช่วยอำนวยผลให้ทุกคนได้ประสบแต่โชคดีได้มีพระสมเด็จไว้ครอบครองแก้เคราะห์กรรมป้องกันภัยทำกิจการงานใดๆก็ให้สำเร็จดังปรารถนาด้วยจิตอันมีเมตตาของท่านสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีที่ท่านส่งเป็นพรของท่านมาด้วยเทอญสวัสดีครับ
สมเด็จเจ้าสิ้นแล้ว